Five, four, three, two, one.
สมาคมธุรกิจและอุตสาหกรรมเยื่อและกระดาษไทยนานาชาติ จับมือ Informa Markets ร่วมเปิดงาน ASEAN Paper Bangkok 2025 เดินหน้าความเป็นกลางทางคาร์บอน สร้างระบบนิเวศยั่งยืน นายจ่อมิน ประธานสมาคมอุตสาหกรรมเยื่อและกระดาษเมียนมา กล่าวถึงแนวโน้มและทิศทางของอุตสาหกรรมกระดาษโลกว่า ความมุ่งมั่นและการร่วมมือกันอย่างจริงจัง ตามข้อตกลงในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และความยั่งยืนอย่างแท้จริง เป็นรูปธรรมร่วมกันของโลก ได้รับการสนับสนุน ส่งเสริม และผลักดันอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น เห็นได้จากกฎระเบียบและข้อกำหนดทางการค้าที่เข้มงวดของหลายประเทศ ตั้งแต่การใช้วัตถุดิบ ไปถึงกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำ รวมถึงวิธีและกระบวนการในการนำกลับมาใช้ใหม่ ทำให้อุตสาหกรรมกระดาษกลับมามีความสำคัญอีกครั้ง หลังเปลี่ยนผ่านปรับตัวจนเดินหน้าคู่ไปกับยุคสมัยใหม่ได้ ด้านนายภัทรพี ชินโชติ ประธานกรรมการร่วม Informa Markets ประเทศไทย กล่าวถึงการจัดงาน ASEAN Paper Bangkok 2025 ว่า การจัดงานในปีนี้เป็นอีกครั้งสำคัญที่ตอกย้ำจุดยืนในฐานะเวทีระดับภูมิภาคของอุตสาหกรรมกระดาษ เยื่อกระดาษ ทิชชู่ และบรรจุภัณฑ์ ในการไปสู่การขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยี ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และความยั่งยืน ด้วยแนวคิดการจัดงาน เส้นทางสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และสร้างระบบนิเวศอุตสาหกรรมกระดาษที่ยั่งยืน Carbon Neutral Pathways to Sustainable Paper Industry Ecosystem ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงทิศทางและความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งแวดล้อม ธรรมชาติและโลก โดยการเปลี่ยนแปลงพัฒนาระบบนิเวศในอุตสาหกรรมอย่างเป็นรูปธรรมร่วมกัน